Mommy May Yummy จ้า วันนี้หม่ามีก็มีเนื้อหมูหนึ่งก้อน มีหนังหมู แล้วก็มีท้องหมู แล้วก็มีปลานะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าหม่ามีจะทำเมนูอะไรให้เด็กๆ แล้วก็ daddy ทานกันวันนี้ แน่ๆหม่ามีก็ได้ต้มหนังหมู ต้มท้องหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มหมูบดด้วย ทำหมูบดเรียบร้อยแล้ว วันนี้หม่ามีจะทำลาบหมูกับทอดปลานั่นเองค่ะ ผักต้นหอมผักชีไม่มีเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อ มีแค่ใบสะระแหน่แล้วก็หัวหอมอย่างเดียวสองอย่าง <laughs> บีบมะนาว เพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ น้ำปลา แล้วก็โคเลโคเลค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่ของน้ำลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ของแห้ง โอ้โอ้ลืมค่ะ ลืมแบ่งไว้ให้ลูกสาวลา แบ่งไว้ให้ลูกสาวลาก่อน เดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนางจะกินไม่ได้นะคะ แบ่งไว้ให้คนสวยก่อน สวยสุด <laughs> แล้วค่อยใส่พริกป่นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆ แต่จริงๆลาบหมูลาบอะไรแบบนี้ก็จะง่ายๆเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วแต่เราชอบเราจะใส่เผ็ดใส่เปรี้ยวใส่เค็มเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่ปาก <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือใส่ปากนั่นเองนะคะ มาค่ะ ไปทานข้าวกัน เด็กๆพร้อมแล้ววันนี้ เด็กๆเขาจะกินก่อนนะคะ เพราะว่า daddy ยังไม่มา ให้เด็กๆกินก่อน พร้อมเสิร์ฟจ้า ค่ะ แจ๊ส สวัสดีค่ะหรือยัง สาวๆนะคะ อันนี้เจสลินโจสลินแจสลินจ้า วันนี้ได้กินหน้าพร้อมหน้ากัน3คนนะคะ เอากินเลยลูก วันนี้แม่ทำอะไรบ้างเจ๊ มีอะไรบ้าง
ลาบหมู
ลาบหมูกับอะไรคะ
ทอดปลา
โจกินอะไรลูก ข้าวอะไร ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
บี what you eating? บีกินไมโล
อีพี
So ugly.
Milo.
ล้างมือกันยัง ทำไมหัวเป็นงั้นลูกโจ
Why?
เหมือนอีแจ๊ส
What?
That's so rude.
ไม่เป็นไรเคน่ารักดี อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โจอร่อยไหมคะ เผ็ดไหม
I bought these myself.
โอเค แม่ไม่กวนแล้ว กินกันซะ
บายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ย ดูหน้าแบบนี้ มาจ้ะ เจอกันกินข้าวอีกแล้ว <laughs> วันนี้ก็มีลาบหมูปลาทอดค่ะ แล้วก็ไข่ ไก่นะ ผักนะคะ โอ้ยไก่ ก่อนอื่นนะคะ ป๊าป๊ากินเลย ป๊าป๊ากินเลยที่รัก ก่อนอื่นนะคะ มาม่าต้องขอขอบพระคุณนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง Mommy May Yummy มาต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ มากินข้าว มาลูกมา ตัวเล็กมาพอดีเลยค่ะ มากินข้าวกับมาม่าป๊าป๊าค่ะ
Wait.
เอาน้ำมาด้วยมามีได้กินขนม ที่รักกินอะไรจ้ะ ลาบหมู ปลาทอด หิว เพิ่งได้นั่งค่ะ เพิ่งได้นั่ง เป็นยังไงบ้างที่รักรสชาติ
อืมอร่อย เอาเผ็ดอีกก็ได้
ฉลองวิวข้างหลังใหม่ค่ะ <laughs> วิวทะเล สวยไหมจ๊ะ ก็ดูสว่างขึ้นเนาะ ครับ
Sorry, I don't understand.
I want to use my hand.
โชว์เพื่อนๆสิอันนี้ของลูกสาวหล่ะ ไม่ใส่พริก <laughs> กินแล้วลูก อร่อยค่ะ ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสองเพิ่งได้นั่ง <laughs> เน่พูดไปซะ พูดซะเวอร์เลย ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้หม่ามี หั่นหนัง เตรียมหนังเตรียมท้องมันก็เลยนานตอน
Hey.
แซ่บอยู่จ้ะ
This too big. I cannot see. I literally cannot see anything. Ma, put there. I cannot even see anything, man.
เอาแม่ไปฮะ
No.
อืมเอามาปลา
ปลา หิวข้าวค่ะ
อ่ะ
Wow, wow, wow.
อืมอืม
โอ้ยพริกลูกโดดเผ็ด อร่อยไหมคะ
Mom, why no sauce? Why so dry?
ก็นึกว่ายูชอบ dry
Never mind.
Sorry. Put on top ah, put down there.
Hey.
พริกมันชอบ ห้างคนไทยก็ไม่ค่อยมีไม่มีผักอะไรเลย ของยังไม่ลงค่ะ ไม่ได้ผักอะไรเลยได้ ใบสะระแหน่มากำหนึ่งกับ พริกผักชีลาว ของยังไม่ลง เงียบก็เงียบของก็ไม่มี
แล้วรถไทยยังไม่มาเลย
Why you take a whole fish bar?
มันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขามาวันไหน
ไม่รอเดี๋ยวนี้เขา
Go.
เข้ามาเข้ามายาก
Go.
ต้องเช็คนี่เช็คนู่นก่อน ถึงได้เข้ามา ถ้าไม่ผ่านนะอะไร
From the no.
เช็คโควิดก่อนถ้าไม่ผ่านเขาก็ไม่ให้เข้ามา เราต้องกลับ
ใช่ ก็เลย
มันก็มีผัก
เต่าน้อยกลับมาถึงโรงเรียนอาบน้ำก็ไปหาเต่ากันเลยไม่ได้หาแม่หาพ่อก่อนนะคะหาเต่า พูดถึงที่ไหนห้างที่ไหนก็เงียบเนาะ
Yes. Really again.
โอ้ยอร่อย แซ่บมาก
I want the spicy one can.
แล้วมา เมื่อวานนี้ไปไม่ค่อยมีคน คิดว่าเขาก็มี เรื่องโควิดด้วยเลย
มีเรื่องโควิดเขาไม่เห็นปิด
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เราก็ใส่เสื้อสีฟ้ากันหมดเลยนะข้างหลังก็ฟ้า ใส่เสื้อแบบไม่ได้นัดหมาย
อืม
เมื่อวานก็ไปกินอาหารไทย ว่าจะไปกินหมูกระทะนะคะ ไม่ได้กิน ต้องรอ5 โมงเย็น ไป4 โมงแล้วทุกคนก็ยังไม่ได้กินข้าวทุกคนก็หิวก็เลยต้องสั่งเป็นแบบ อาหาร อยากบอกว่า ทำกินเองดีกว่า <laughs> เพราะว่า
คิดว่าเป็นเชฟข้างในอ่ะ
โอ้ยเขาไม่มีใครเป็นคนไทยหรอก
เนาะ คนไทยเขาทำ อาหารไทยไม่แซ่บเลย
เชฟก็ไม่ใช่คนไทยเนาะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเปรี้ยวหวานหมด ยำอะไรก็ไม่รู้หวาน โอ้
Hola.
ไปกิน
Mine.
ก๋วยเตี๋ยว4ชาม
Oh, you know I got the jelly myself.
กะเพรา1 ชาม
อืม
It's inside my bag right now.
ไก่ทอดชามเล็ก ยำแซลมอน แล้วก็ยำคอหมู น้ำ5แก้ว 80กว่าเหรียญ 2,000 กว่าบาท
Pa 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 pa.
80กว่าเหรียญก็กลับมาบ้านก็ต้องกินอีกเหมือนเดิม
Mm.
แต่ว่าอย่างว่าแหละเนาะสิงคโปร์ข้าวของอะไรเขาก็แพง
Stupid.
แต่มันมีพูดถึงราคาเฉยๆค่ะแต่ไปกินข้างนอกก็ต้องทำใจ
เดี๋ยวนี้เราไปกินข้างนอกก็เป็นแบบนี้แหละ
5คนเนาะเป็นร้อยเป็นร้อย
Ishwa.
เนาะปลาเนาะ
อืม
Where all the soup go, man?
ได้
กินแบบใส่พริกได้เก่งจังเลยค่ะ
อื ม
Where Milo? But careful you drop on Milo.
Next time
What the hell? What Milo trying to do?
you want you can eat chili one next time we don't need to
เราคุยกันสนุก
come on, show our friend that you can eat spicy one.
Bye bye, I cannot.
Now your friend say you cannot eat.
Yes ดูแจ๊สตัวเล็กกินแบบเผ็ดนะคะ ไม่เอาแบบแยก
Mm.
เก่งมากเลย
It's not that spicy. I think mala is more spicy than this. Right?
What the hell? Now look at Milo.
What? Hmm?
ไมโลเป็นไร
You want to go?
อยากลงกระทะใช่ไหมไมโล
See, Milo, there's so much space.
<laughs> คัน เมื่อวานนี้ไปข้างนอกก็ว่าจะพาลูกไปฉีดยาก็ไม่ได้ฉีด เพราะว่าลูกรู้สึกปวดหัวเนาะก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน ได้แค่ไปเอาพาสปอร์ต
Is she freaking out?
แล้วก็ไปซื้อของโกลเด้นมาก็ไม่ได้ของไทย เพราะว่ารถของไทยยังไม่มาส่ง ก็อะไรอีกอะไปกินอาหารไทยก็แต
Hmm?
ก
What?
ไม่อร่อยเลยฟาว <laughs> จะไปกินหมูกระทะก็ไม่ได้กินนะ
How come Mookata need time one ah? Why?
เตรียมของหรือเปล่าลูกไอ้ซื้อทุเรียน
Not nice.
ป้าเห็นมามีอยากกินทุเรียนซื้อมา1ลูก เหมาซันหวังแบล็กโก 60 เหรียญลูกน้อยๆลูกนิดนึง
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว Yes.
ลูกนิดนึง60 เหรียญ
Yes.
ป้าบอกถ้าอร่อยจะซื้อมาซื้ออีกไม่เป็นไรเนาะแพงก็ไม่เป็นไรถ้าอร่อย
Chocolate.
ไอ้คนขายก็โอ้โหโปรโมทอย่างแบบดิบดีเลย ซื้อลูกละ20 เหรียญ3 ลูก60เท่ากับลูกนี้60ลูกเดียวอ่ะ เนื้ออร่อยมากไม่เหมือนกันเลยอะไรแบบเนี้ย
Hey.
ป้าเขาก็อยากลองของใหม่เนาะ ซื้อมาเหมือนว่าลูกละ20 เหรียญ3 ลูกดีกว่า
I got my jelly.
คิดว่านะคะ
Amanda, help me buy.
เม็ด
ซื้อมาแบบนั้น ซื้อมาแบบนั้น เวลา
ถ้าได้3
Bah, Milo.
ลูก 60ใช่ไหมคะ ถ้า1 ลูกไม่อร่อยเราก็ได้ลูก2 อร่อย
I got them notebooks.
แต่เราซื้อลูกเดียว60 เหรียญมันไม่อร่อย มันโอเคอยู่มันอร่อยแต่ว่ามัน
Bah, help me watch Milo.
เนื้อเขามันสุกมากแล้วนะ
I don't trust you.
คะ
Milo.
แต่ถ้า กินเมื่อวานนี้ก็ยังกินได้แต่เละๆถ้ากินวันนี้ก็คือกินไม่ได้แล้วน้ำ
I need the
แต่เขาเป็นแบบนี้แหละ
Guys, got notebook outside.
แต่แบบนี้มันซื้อคันเดียวได้แค่นั้น
ต้องไม่ต้องซื้ออีก
Are they sleeping?
มีหลายร้านซื้อร้าน ลูก
Guys, are they sleeping?
ชื่อโซ
Like $2.
โชว์เพื่อนๆซื้อกินอะไรซื้ออะไรมา กี่บาท
$2.
$2
Milo scared eh.
ร้านอาหารไทยที่เราไปกินกันก็ ยำก็หวานลาบก็หวาน ก๋วยเตี๋ยวเค็มลูกบอก อย่างว่าเนาะกินที่ร้านมันก็ไม่เหมือนกับเราทำเองเนาะ ไม่เป็นไรค่ะนานๆที
I think you're angry at me.
ทำไมเมื่อเช้านี้ไปโรงเรียนสาย
Hmm? Go buy the jelly what?
แล้วได้โกสคุณปะเนี่ย
Yeah.
ชัวร์
Yeah. My homework inside.
ร้อนโกนี่แวนนะ
Yeah.
มีตังลูกสาวคนเล็กมีตังที่ขายของเล่นได้นะคะ
Jelly.
ขายได้ประมาณ 30 กว่าเหรียญ38ได้ เขามีตังค์นะคะเขาก็ไม่ขี้เหนียวเขาก็ไปซื้อ สมุด ซื้อดินสออะไรน่ารักน่ารักให้พี่สาวเขา <laughs> แล้วไปซื้อของเล่นมาเพิ่มอีกเล่นเบื่อแล้วเดี๋ยวจะไปขายต่อ หัวการค้าจะน้อยเลยนะเราปั่นเหนียงจะน้อยเลย <laughs> มาถามแม่ มามีมามีเราขายของ เราต้องเอาตังค์ก่อนหรือว่าเราจะให้ของเล่นเขาไปก่อน <laughs> พี่สาวเขาก็สอนน้อง ต้องเอาตังค์ก่อนสิห้ามให้ติดนะ ห้ามให้ของเล่นนะ เด็กน้อยเนาะ ตลก แต่ว่ามีตังค์ไม่ขี้เหนียวเลยแม่ขอ พี่ขอ ได้หมด
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวกับแม่เนี่ยเดี๋ยวก็มาขอคืน นะป้าเนาะ ก็ บอก มามีหนูได้ตังค์จากขายของเล่นแล้ว จะดูไปซื้อของเล่นเพิ่มเดี๋ยวหนูเล่นเบื่อแล้วหนูจะไปขายต่อว่ะ น้องบอก อิ่มแล้วเหรอที่รัก ถ้านั่งไปนานๆเนี่ยอาจจะหมดกระติกนี้นะ กินข้าวเหนียวไม่รู้จักอิ่ม
Pandan Milo?
พอกินน้ำนะโอ้โห
Milo?
ล้มตึงเลย งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะหม่ามีและครอบครัวขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Stop.
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย